ສຸກສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ກາບສະບາຍດີພີ່ນ້ອງທຸກໆທ່ານເດີ້ຈ້າເດີ້ ສະບາຍດີ FC ທຸກໆທ່ານ. ຜົວອີເຈ້ເກົາເຫຼົາມັນເຂົ້າມາເກັບລັງເບຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ບຸນບ້ານພຸ້ນ. ອັນນັ້ນບ່າວດາວບ້ານນາເພິ່ນຍົກຂຶ້ນຊ່ອຍ. ເບຍລາວ ເຂີຍລາວ ຫ້າລັງ ບ່າວບອຍເປັນຄົນຈ່າຍພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາເຮັດເມນູ ດຽວເອີ້ນບ່າວດາວເພິ່ນມາກິນນຳພີ່ນ້ອງ. ແຊບ ມື້ນີ້ຂໍຢູ່ເຮືອນຈັກມື້ພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ເຮົາເຂົ້າໄປລັກເອົາຜັກບ່າວໝີພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າໄປລັກເອົາຜັກບ່າວໝີ. ອັນນີ້ຂອງເຮົາຊື້ເອົານຳອີເຈ້ເກົາເຫຼົາ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ໄປຊື້ເອົາຢູ່ຮ້ານອີເຈ້ເກົາເຫຼົາ ຮ້ານອີສ່ຽວພີ່ນ້ອງ. ສະໄບນາງ ແລ້ວກະຕີນພີ່ນ້ອງ ຊິຍຳພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອີ້ນບ່າວດາວເພິ່ນມາກິນນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ກິນຫຼາຍຄົນຈັ່ງແຊບ. ແລ້ວກະເຈ້ດຳ ແລ້ວກະພາມຊູສຸກນັ້ນແຫຼະຊິແມ່ນ. ນຶກວ່າໄດ້ຫຼານໃພ້ມານຳ ບ່າວດາວ ບໍ່ໄດ້ເອົາຜູ້ສາວມານຳຕິ?
ບໍ່. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໄປ ໄປເກັບໝາກສະໄລ.
ເກັບມາບໍ່ເຮັດກິນ.
ໂອ້ຍ ພາມຊູສຸກພຸ້ນຊິກິນ. ເຮົາກໍກິນຢູ່ ດຽວໃຫ້ມາໃຫ້ເຈ້ດຳລອກໃນມັນອອກ ເອົາໃນມັນອອກ. ຫັ້ນນະ ເພງທຶມໆ ຊິບໍ່ເຂົ້າຕິດາວ?
ບໍ່.
ນີ້
ກິນໝາກໃຫຍ່ໆນີ້.
ໃຊ່ ເອົາໝາກໃຫຍ່ໄປຜ່າເຄິ່ງ.
ນີ້.
ຫື ບໍ່ເອົາແລ້ວສຸກມັນ ເອົາຂຽວໆນະ.
ມະລະ.
ນີ້ ນີ້
ມະລະ ມະລະ.
ຫຼາຍອີ່ຫຼີ. ເອົາຕົວຂຽວມັນ. ນີ້ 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 ແລ້ວກໍນີ້ ນັ້ນ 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 ເອົາໂລດ. ເອີ.
ກິນບໍ່ໄດ້ເຮົາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເດ້ໝາກນະ ເອົາຕົວຂຽວມັນນະ ເດ້ນະ. ຫັ້ນນະ ໝາກນະ ບໍ່ເອົາ. ນະ ນະ
ຮະ
ນັ້ນ
ນີ້.
ເອີ ຕົວຂຽວມັນນະເອົາໂລດ. ພາມຊູສຸກເຮັດກ້ຽງແລ້ວນີ້ ເດ້ໝາກໜຶ່ງ ຜູ້ໝາກໜຶ່ງຢູ່ນອກ ຍັງບັກຫຼາຍໆໜຶ່ງ. ມັນຫຼົ່ນຖິ້ມກໍຈະຊິວ່າແນວໃດ ມັນຫຼົ່ນເວລາມັນກໍເກີດນີ້ແຫຼະ. ນີ້ນານີ້
ໃສ
ເດ້ໃນຫວ່າງນອກນີ້ ເຊິ່ງເດ້ໝາກໜຶ່ງ.
ເອົາ
ນີ້ ນີ້ ພໍ
ພໍແລ້ວ
ພໍແລ້ວ. ອ້າວ ບໍ່ໂຫລະພາ
ເອົາເລີຍ.
ຮະ ເອົາແລ້ວແຫຼະ ເກັບເອົາແລ້ວແຫຼະ. ຄັນກູເກັບນະ ຈະໄດ້ມັນຊິດັບ. <laughs> ໄປພີ່ນ້ອງ ໄປລວກແລ້ວກໍຍຳບາດນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເກັບຜັກໃນສວນກິນຄ່ະ ອະລ່ອຍ ອະລ່ອຍ.
แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ตอนเฮาเฮ็ดอยู่คลิปบ่าวดาวเด้อพี่น้องเด้อ หมากสไลเป็นสวนพี่น้องเอ้ย ผักเน้นๆ โหระพาเป็นกำพี่น้อง มา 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 แซ่บๆนำกัน บักหล่าเข้าไปเอาทากล้องให้แม่นะ อ่ะ ยกลงเฮ้ย
ตรงนี้
ตรงนี้แหละ
โอ้ย หงายแล้ว บ่วงครับ มีไหน
สงสัยอยากแฮง
อ๋อ เดี๋ยว
สงสัยผู้ย่อน่ะอยากแฮง
โห
เตะขาเจ้าของล้มตีลังกาใส่หัวพา
ข้ามข้ามตีนไก่
ตีลังกาใส่หัวพราหมณ์ พราหมณ์กำลังคาบตีนไก่ อ่ะ อ่ะ ยั่วๆ แม่เจ้าบ่เข้ากินนำลูกนำหลานบ่
โอ้ย กินบ่เป็น
กินบ่เป็นพี่น้องเอ้ย ลูกสาวก็กินมาม่า ต้มมาม่าอิ่มแล้วว่าซั่น มาแต่เฮือนนั่น
สบายดีพี่น้อง
เขาเจ้า
กินต้มยำ
ให้ชิมก่อนบ่ได้บ่
พ่อก็เผาสวนอยู่นาพี่น้อง
ป้าลุง
ยำผ้าขี้ริ้ว สไบนาง
มันโตนเนี่ยนี่
ตอนเกรงใจ
อันนี้นะเขาเอิ้น 3,000
มาพี่น้องเอ้ย
30 กีบ
มา สบายดีพี่น้อง
ครับ
พี่น้อง
กินยังไง
อะไร
กินเป็นระยะเดี๋ยวมันสไลด์
แม่เฒ่าบ่มากินน้ำ โอ้ย เรากินบ่ได้ดอก เออ มาแล้วกินบ่ได้ เผ็ด ถ้าบ่เฮ็ดเผ็ดเขาบ่แซ่บเนาะ
ไปนอนอยู่เด้อลูกเด้อ อย่าหล่นเหยียบเด้อ
เอาสิ เหยียบ เหยียบมาเหยียบรถ
ก็รถเหยียบมา
เหยียบรถใหญ่ วีโก้เหยียบมาครับพี่น้องเอ้ย
บอกว่าละมันจะแก่ละ
เพื่อนบอกกัปตันเปิดเพลง บ่าวดาว มีข่าวดีได้หรอวะ หึ ได้มื้อแล้ว รอ จะให้รอฮอดเดือนใดเนี่ย
หึ เดือน 4
วันนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
พี่น้อง
วันนี้วันที่
เดือน 4 พี่น้อง
ปาโท
เดี๋ยวไปหามื้อเดียวกับอีนี่ละเด้อ
นี่เดือน 4
เด้อ ทางเด้อ
นี่เดือน 4 เด้อ
ไปเอาเดือน 4 นั่น เช้าหล่าว่า มันฮ้อน แนวกินกะบูด เอาเดือนสี่เนี่ยเปลืองแนวกินพอหากินบ่ได้มันฮ้อน
หากินมาได้
คุณครบบ่ได้
กูคบบ่ได้
ไปคุดกบกับดินแข็งแหละ
พระเจ้าก็มีแต่มกแต่ห่อ
เดือนสี่พี่น้องเอ้ย ว่าซั่นได้มื้อแล้วว่าซั่น ค่าดองกับแพงเติบอยู่ว่าซั่น
กระดูกเขาไปปล่อยใส่เนี่ยกระดูกเขา
ปรุงแค่น่ะปรุงแล้ว
ของร้องถวยเปล่าเนาะ
คือบ่สัตว์เท่ากับหลายโตเติบอยู่
อืม
เอาไว้เปล่านะลูกฮะ
กินไม่ได้
เอาถ้วยเปล่านะฮะไม่ใช่
ป้า มีแต่ได้มาพริกล้วนๆพี่น้อง
เอาน้ำมากูกินนะครับ ห่างเจ้สายแดกระเฮิงแล้วมึงมากิน
เอาน้ำมาให้ลุง
เฮ็ดแล้วมันอยากจังบักสังเลยเด้
มึงมาเลย
ห่างเฮาบ่พอตอนได้เดือนพี่น้องเอ้ยกินเผ็ดบ่ได้นะ ลูกเมียเพิ่นพากินเผ็ด
ยังก็มาเอายังก็
เพิ่นคือบ่ได้ไปโรงเรียนว่ะ
ลาละแล้วพูดมาตัวนี้ยังเหลือ
ไปโรงเรียนแล้ว
เราไปทางใดครับ กูก็บ่เห็นนะ
เอาบ่ตีนนี่เหรอ
กูก็บ่เออมันเผ็ดอย่าเอาให้มัน มันเผ็ดมัน
นี่จะเดือนสี่วันนี้
มันกินเผ็ดบ่ได้ แต่มันไปทางใดไปทางรถใหญ่
มันเสียงยังบ่ฮู้มื้อ
ไปทางตาราง เออเฮือนอีบาพุ่นลูกคุณมันไปเพาะเหยียบๆอยู่พุ่นแหละ
ให้ไปทาบทามเนาะเก็บ
ว่ากันซื่อ ว่ากันว่าซื่อ ผู้บ่าวผู้สาวมันคุยกันว่าซื่อ
มันยังไกลอยู่
มันเป็นอีหลีก็ดีใจนำเพิ่นแล้วพ่อน่ะเพิ่นชมวังไว้เนาะ พี่น้องเอ้ย
ใครอยากกินซีนพี่น้อง
แม่น <coughs> อยากให้เพิ่นมีคู่มีคิงไว้
อยู่คนเดียวมาหลายปี
ไปอยู่น้องเขาบ่นี่สิออกมาเฮือน
อยู่คนเดียวมาหลายปีแล้ว
มา
ยังหายเพิ่นหาคู่มันอยู่นำแม่เพิ่นน่ะนะ
อย่ามาเฮือนเลย มาเฮือนกับขาร้องแพงธรรมดาเลย
ฟังไปเรื่อยๆนี่คือโตได้
ยังบ่ทันว่าแน่ใจดอก บอกซื่อๆ ลูกนอนลง
เออกินแล้วเต็มกระโตกนึงแล้ว
เออนั่นน่ะแม่
เขาก็ได้วาง
ง่ายเขาไปปวดอะไรให้มันกินมันบนี้แล้วจะนำมาสิคบกันใส่
เอาเลย
อีคุณนั่นแหละสิคบเขา คุณ
หมักสไลด์แก่พี่น้องเหรอ
เครื่องตัวไรเครื่อง
เอ้า
ดองเขากินได้เดือน
02
เดือน4เดือน4เดือน6
เดือน8เดือน12เดือน10เดือนขู่ได้เบิด
ยาวเพลงมาขาวมาดำ
บนในใจ เขากับพี่แท้แล้ว
ตั้งออกได้บ่เนี่ย โอ้พี่น้องเอ้ยทำแม่โจ้ทำทางอะไรพี่น้อง รถวิโก้แลนด์ไลน์ วุ่นวุ่นอยู่ รถวิโก้แลนด์ดูโพดโพ เสียงใดขึ้นล่ะ
ทางบ่ทางแดง บ่แม่นทางดำนะพี่น้อง
กินตีนไก่เบิ่ง
เอาลูกเอา จนท้องเพะอ่ะ
ตีนยังคือเก่า ตีนไม่ได้ก็ลูกเละอยู่
ยังบ่ทันละกินยังกินอันนั้นอยู่ ยังกินสบายนางอยู่ โอ้ยบักกิดมึงดูน่ะ ดาราแขกรับเชิญครับพี่น้อง
ลำฝัน
นอนอยู่นอนอยู่ กินกันได้หนักเท่าไหร่อ่ะ
กินอยู่
มึงปิดตอนมึงได้มึงหลบออกบ่
เบอร์เปิดหางไม่ได้ คิดว่า
มันหน่อยน้อยๆติดแบบ
ฮะ
มันหน่อยน้อย
ปิดเบอร์ไหน
อืม ใช่แล้วเอายังกินเนาะ
ปิดพัวมาเหรอ ปิดพัวมาเพลงพัวมา
อืม
พัวมาก็ไปกินตลาด
อืม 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 ดังแถวอยู่
เอาหรอก
พูดพี่โก้ไม่แล้วพี่น้อง โห ตอนประหัดเบิดมือ
อืมก็ถูกต้องหาเบิดมื้อ
โห อืม
อยู่บ้านอยู่ในบ้านกลางบ้านเนี่ยมันยากอยู่อย่างหนึ่งแหละยากแต่เสียงเพลงเขา
นั่นแล้วพี่น้องเขาจำบ่อยากขายไปแล้วเนาะ ในเฮือนมันสั้น เขาเปิดเพลงในเฮือนเขาเนาะเขาบ่ได้ไปสั่งเขาปิดได้บ่ เขากับเวียกเขาเนาะ
เขาก็เยอะเขา
อืม
สบายแต่อยู่ถงไห่ถงนา
โห รู้จักกับพ่อรู้จัก แค่พี่น้องพี่น้องเอ้ย
แซ่บจนไห้
สไบนางหมด เหลือแต่ขอนไม้
ลาเลยเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ปบเพลงเขาพี่น้องเอ้ย กินกะทรมาน ขอบคุณทุกท่านพี่น้องเอ้ย สิลาเอาตีนพาดปากต่อพี่น้อง บ่ได้ยอม โอ้ เหลือแต่ตีนยอนะเมิด โอ้ย สบายดีพี่น้อง